สวัสดีครับผม Sinai จากช่อง Sinai investor นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงหุ้นที่น่าสนใจ ep สี่ วันนี้ผมจะมาพูดถึงหุ้น Asml ผู้ที่อยู่เบื้องหลังทุกอย่างของการผลิตชิปนะครับ โดยนี่ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน แต่เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น งั้นเราไปเริ่มกันเลยครับ โดย Asml นะครับ เป็นหน้าที่หลักคือการสร้างเครื่องผลิตชิปให้กับบริษัทอย่าง ที เอส เอ็ม ซี หรือ Samsung ไปผลิตชิปให้บริษัทอื่นนะครับ เป็นบริษัทที่เรียกได้ว่าสำคัญที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ แต่ว่าขนาดยังถือว่าเล็กอยู่อยู่ที่ สามร้อย billion ดอลลาร์ ถ้าเทียบกับความสำคัญนะครับ โดย Asml เป็นบริษัทเดียวในโลกที่สามารถสร้างเครื่องผลิตชิปได้ โดยไม่มีบริษัทไหนทำได้เลยมาก่อน และ Asml คือนี่สรุปนะครับ Asml เป็นหุ้นที่น่าสนใจสำหรับคนที่ชอบความเสี่ยงสายเทคแต่ไม่ชอบเสี่ยงมาก นี่ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนนะครับ ขอบคุณครับ